วิทยาศาสตร์ก้าวหน้านั่นคือก้าวหน้าในทางที่ทำให้มนุษย์หมดความเป็นมนุษย์ เพราะไปเป็นทาสของวัตถุ ไปหลงไหลในความ สุขสนุกสนานทางวัตถุ ซึ่งทางศาสนา ได้ ตั้งข้อรังเกียจไว้อย่างมากมาย เขาเรียกว่าอัสสาทะ แปลว่ารสอร่อย ในลักษณะที่เป็นเหยื่อล่อ พระพุทธเจ้าท่านจัดสิ่งที่เรียกว่าอัสสาทะนี่ไว้ในฐานะเป็นเหตุแห่งความเสื่อมแห่งความทุกข์แห่งความวินาศในที่สุด ทุกอย่างมันมีอัสสาทะทั้งนั้น คือส่วนที่มันเป็นเสน่ห์เป็นเหยื่อล่อให้คนหลง เราไปหลงในอะไรเขาแล้วก็รู้เถอะว่านั่นน่ะคืออัสสาทะของสิ่งนั้นมันดึงไป แต่โดยใจความ สำคัญส่วนใหญ่ก็คือเป็นเหยื่อ มันก็ไม่พ้นไปจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ แล้วระบุชัดยิ่งขึ้นไปก็คือระหว่างเพศเป็นเรื่องระหว่างเพศ ที่วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าก็ก้าวหน้าในทางที่จะช่วยสนับสนุนให้ สำเร็จแก่ความต้องการ ในเรื่องนี้มากขึ้น เรื่องกามารมณ์หรือเรื่องเพศเนี่ย ได้รับความ สนับสนุนจากความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ทุกแง่ทุกมุม โดยตรงก็มีโดยอ้อมก็มี แล้วจะไปพึ่งอะไรได้กับวิทยาศาสตร์แต่ว่าจะช่วยทำโลกนี้มี สันติภาพ เรื่องสุขเรื่องทุกข์นี่มันเป็นเรื่องจิตใจมันเป็นเรื่องวิญญาณ มันไม่ใช่เรื่องของวัตถุ วิทยาศาสตร์ก็ทำได้แต่เรื่องทางวัตถุ นี่ผู้ที่ก้าวหน้า ในทางวิทยาศาสตร์ ก็ได้เปรียบ ที่จะล้วงกระเป๋าไอ้คนที่ล้าหลังทางวิทยาศาสตร์ ปัญหามันก็เกิดเป็นอย่างอื่นงอกงาม ตามออกมาอีกมาก นี่เรียกว่าสรุปความกันสักทีก็จะได้อย่างนี้ว่าทำไม จึงเกิดความเสื่อมในทางศีลธรรม แก่อนุชนรุ่นหลัง รุ่นต่อไปในอนาคต แม่ไม่เป็นแม่พ่อไม่เป็นพ่อทั้งพ่อทั้งแม่ ไปหาความสุขส่วนตัว ไม่มองเห็นความสำคัญที่จะปั้นดวงวิญญาณของลูก ครูก็นำไปไม่ค่อยไหวเพราะว่าครูเป็นผู้เสพติดในวัตถุนิยมเสียเอง พระเจ้าพระสงฆ์ก็พลอยเป็นอย่างนั้น วัฒนธรรมก็เปลี่ยน การศึกษาก็ถูกพาไปในทาง ถูกพาไปตามความประสงค์ของบุคคล ยุคปัจจุบันที่เป็นทาสของวัตถุการศึกษาเลยเป็นทาสของวัตถุเต็มตัว วิทยาศาสตร์คือเครื่องก้าวหน้าก็ทำให้ก้าวหน้าไปในทางชนิดนั้น เป็นเรื่องที่ควรจะ นึกและสังเวช แล้วก็ ยิ้มแก้เก้อล่อล่อไปอย่างนั้น ว่าเราได้ เกิดมาในยุคนี้ได้เห็นอย่างนี้ได้ประสบกันอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ได้แต่รำพึงอยู่ว่าเมื่อไรการศึกษานี่มันจะเป็นไปถูกทาง ทำไมหลักศีลธรรมหลักทางศาสนามันจะเข้ามาอยู่ในวัฒนธรรมประจำชาติประจำบ้านเรือน และการศึกษาจะมุ่งหมายให้ถูกเป้าหมาย คือสร้างศีลธรรมที่ดี สร้างความเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นมา นั่นก็ใช้เงินมากมายเหลือเกินในการศึกษาเนี่ยแต่ไป สร้างไปเสริมไปก้าวหน้าในเรื่อง เปลือก เรื่องฝอยทั้งนั้น ไม่ได้ใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ระดมทุ่มเทไปในทางที่จะมีศีลธรรมดี ยังมีความรู้ดีนี่มันก็ไม่หมายความว่ามีศีลธรรมดี นี่พอมีความรู้ดีก็ไปหาอย่างอื่นหาความสุขสนุกสนานกันไปอย่างอื่น นั่นควรจะเว้นในสิ่งที่มันไม่ส่งเสริมศีลธรรมนั่นเสียที ใช้เงินไปในทางที่จะส่งเสริมศีลธรรมโดยตรงยิ่งยิ่งขึ้นไป การศึกษามันจึงจะดี เดี๋ยวนี้พวกฝรั่งเขาว่าการเต้นรำดีการดนตรีดีการอะไรดีเป็นการศึกษา เป็นหัวใจสำคัญอันหนึ่งก็ไปส่งเสริมเรื่องนี้ และเรื่องนั้นเรื่องโน้นจนไม่มี โอกาสที่จะได้ส่งเสริมเรื่องศีลธรรมโดยเฉพาะ เพราะว่าเขาไม่ชอบการบังคับตัวเอง เขาชอบการตามใจตัวเองจะเอากันยังไง เมื่อคนมันชอบแต่อย่างนั้นแล้วมันก็จัดไปตามความชอบการศึกษาก็สนับสนุนการตามใจตัวเองไม่มีการบังคับตัวเอง พอมันเข้า ถึงขนาดที่เราเสพติดนะที่นี่ใครไปพูดไม่รู้เรื่องแล้วไปพูดให้บังคับตัวเองก็โกรธเอา เราจึงไม่สามารถจะ อบรมสั่งสอนเด็กๆนี่ให้หมุนกลับมาเคร่งครัดในระเบียบในวินัยอดกลั้นอดทนเสียสละนี่ทำไม่ได้ พอมาบวชเป็นพระเป็นเณรเข้าอีกก็ทำไม่ได้อีกนี่อาตมารู้ดีเรื่องนี้ เมื่อไรว่าจะมีศีลธรรม เป็นเป้าหมายของครูบาอาจารย์ของบิดามารดา ของพระเจ้าพระสงฆ์ ต้องอบรมยุวชนเด็กๆนี่ให้มันมีศีลธรรม ชนิดที่เขาเรียก กันว่ายอมตาย เพื่อความถูกต้อง เดี๋ยวนี้ถ้าใครเกิดยอมตายเพื่อความถูกต้องมาเขาว่าบ้าไอ้คนบ้าบ้ายิ่งกว่าบ้า มันมีคำประหลาดประหลาดของ ศาสนาคริสเตียนที่เรียกว่า martyrdom ยอมตายเพื่อความถูกต้อง ตายแล้วเขาตั้งให้เป็นผู้ สำเร็จผู้วิเศษนี่เดี๋ยวนี้ก็ หาทำยายากนะ แล้วก็คนยิ่งคนสมัยนี้ยิ่งไม่เอา ยังมีเกียรติยศต่อตายแล้วก็ไม่เอาเมื่อยังเป็นอยู่ก็ไม่เอาไม่มีใครต้องการ ว่ายอมตายเพื่อความถูกต้องนี่ แต่ถ้าสมัยก่อน <laughs> ก็ เดี๋ยวจะหาว่าเอาเอง มันก็ต้องว่าไปตามที่เคยได้ยินได้ฟังสมัยก่อนเขามีกันมากคนที่ยอมตายเพื่อความถูกต้อง มันมีหลักธรรมะโบราณมาว่าเรายอม เสียสละอวัยวะเพื่อเอาชีวิตไว้ แต่เรายังยอมเสียสละชีวิต เพื่อเอาธรรมะไว้ว่าอย่างนั้น ภาษิตอย่างนี้คนเดี๋ยวนี้ก็จะ โห่กันเลยเชื่อกันโห่เลย ที่เราจะยอมตายเพื่อความถูกต้องนี่เขามันพ้นสมัยแล้ว